คือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเราได้มาชนะใจตัวเองกับการวิ่งนะคืออะไรที่ไม่ดีอะเราไม่แนะนำอยู่แล้วพอเราสามารถเอาชนะใจตัวเองจากการวิ่งได้อะตอนนี้นะรู้สึกทุกอย่างมันเล็กไปหมดอะ
หมายถึงว่าพอเป็นการเทรดเป็นเรื่องง่ายไปเลยถ้าเทียบกับการวิ่ง
มันเหมือนเราทำเรื่องยากมาแล้วอะเรื่องที่แบบที่เราเจอ pain แบบโหดๆเจอความเจ็บปวดความทรมานแล้วเราต้องอยู่กับมันเป็นชั่วโมงอะในการซ้อมวิ่งสมมติมีการ long run วิ่งยาวๆใช่ไหมใจเรามันเต้นไงแล้วมันต้องอยู่กับสมาธิอะมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากนะแต่ปรากฏว่าเออมันแปลกเนาะพอเรามาทำธุรกิจพอเรามาเทรดพอเราลงทุนน่ะจากสมัยก่อนเราเหมือนลงไปเตะบอลแล้วก็ก้มหน้าก้มตาแบบบอลอยู่ตรงไหนเราวิ่งไปทางนั้นน่ะเคยเห็นเด็กเตะบอลไหมเด็กที่เล่นบอลไม่เป็นอะสภาพเป็นไง
ครับ ใช่ ก็บอลอยู่ไหนก็ไปนั่นหมดกองหลัง
เออ
กองหน้า
ใช่เปล่าก็จะวิ่ง
ปีกข้างปีกซ้ายไปหมดเลย
ก็จะวิ่งมั่วซั่วหมดเลยแต่พอเรามาฝึกเอาชนะใจตัวเองอะพอเรารอเป็นอะเหมือนเราบินขึ้นมาแล้วเราก็มองไปข้างล่างอะ
ครับ
เราเห็นทั้งสนาม
อืม เข้าใจเลย ล่าสุดนี่พี่โบ้เพิ่งไปวิ่ง ช มาใช่ไหมครับ ที่ ที่ไปซ้อมที่ที่
ออกไป test
ที่ ที่โพสต์ลง
เมื่อวานเมื่อวาน
นะครับ ก็คืออ้วกพุ่งลง Social Media เลยนะ
<laughs>
<laughs>
ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งตอนเช้าเป็นคนซ้อมเย็นไงจังหวะดีๆเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณสักทุ่มทุ่มสามทุ่มอะ
ครับ ครับ
นักวิ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาวิ่งกันตอนเช้าทุกทีแต่เราเนี่ยเป็นนักวิ่งส่วนน้อย <laughs> ซ้อมเย็นไงเพราะว่าเป็นคนที่ตื่นสิบโมงนอนเที่ยงคืนคือเที่ยงคืนน่ะนอนละเป็นวินัยอยู่แล้วแต่วันนั้นเนี่ยโค้ชเขาเป็นคนที่ซ้อมวิ่งเช้าไงให้มา test ร่างกาย
ครับ
เพื่อจะ make sure ว่าสิบกิโลเนี่ยเราสามารถต่ำกว่าสี่สิบนาทีได้ไหมถ้าต่ำกว่าสี่สิบนาทีได้อะมันจะเป็นตัว proof เลยว่าเราสามารถจบมาราธอนได้ต่ำกว่าสองชั่วโมง
อืม
ห้าสิบห้า
ครับ
อันนี้คือไม่รู้นะว่าเขาใช้หลักการอะไรวัดนะแต่ถ้าเกิดลงมาสามสิบแปด
อืม
สามสิบเจ็ดเนี่ยอันนี้คือ proof เลยว่าคุณสามารถจบได้แบบสองชั่วโมงห้าสิบคือต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะมองว่าการวิ่งมาราธอนระยะยาวสี่สิบสองเนี่ยยากใช่ป่ะจริงๆไม่ใช่นะปรากฏว่าห้ากิโลอ่ะกับสิบโลเนี่ยยากกว่าโอ้โหมันทรมานมาก
อืม
เออมันเหมือนการเทรดการเทรดเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าการเทรดระยะยาวการมองไปที่ระยะยาวการเทรดพัน pip สองพัน pip เหมือนที่ผมเทรดอ่ะหลายคนอาจจะคิดว่ายากใช่ป่ะหลายคนก็เลยไป buy buy sell sell อ่ะแต่จริงๆแล้วอะหารู้ไหมการเทรดสั้นๆ buy buy sell sell เนี่ยกลับยากกว่านะเหมือนวิ่งเลยผมถึงแนะนำให้ทุกคนไปวิ่งไงเพราะว่าการวิ่งมาราธอนน่ะมันเหมือนการเทรดไม่มีผิดเลยต่างกันอย่างเดียวคือการวิ่งเนี่ยมันมีความเจ็บปวดในเรื่องของร่างกายแต่การเทรดเรานั่งเฉยๆเรา
อืม
cut loss เนี่ยเราเจ็บปวดข้างในใช่ไหมครับแต่การวิ่งเนี่ยมันทั้งข้างในและข้างนอกถ้าคุณสามารถผ่านการวิ่งได้คุณสามารถคุมทุกอย่างได้อะคือตอนแรกอะเราก็คาดหวังเนาะ
อืม
คาดหวังว่าเราจะต้องวิ่งให้ได้สาม สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ดนาที
สิบ กิโล
สิบกิโล
จริง ๆ ก็ไวมาก ๆ เลยนะ สามเจ็ด
สามเจ็ดนาทีนะ
สามเจ็ด ก็ Pace มันก็ต้องต่ำกว่า สี่
คือต้องต่ำกว่า
ครับ
ใช่แต่วันนั้นน่ะวิ่งใน track ครั้งแรกแล้วการวิ่งใน
อืม
track อ่ะมันจะเครียดมันไม่เหมือนการวิ่งที่สวน
เอ่อ วิ่งใน track หมายถึงว่ามันจะเป็นสนามที่อยู่ข้างสมันเป็นลู่วิ่งที่ข้างสนามฟุตบอล
ลู่วิ่งอ่ะ ใช่
อา
แล้วเราต้องวิ่งเนี่ยยี่สิบห้ารอบแล้วมันจะน่าเบื่อแล้วมันจะเกิดความเครียด
มันจะไม่เหมือนที่เราวิ่งในสวนที่จะมีธรรมชาติ
ใช่ ใช่
มีอะไรให้ดูใช่ไหมครับ?
ใช่เหมือนเราวิ่งสวนหลวงอะรอบนึงมัน
อืม
ห้า กิโลใช่ป่ะพอเราวิ่งไปรอบนึงแล้วอะ
อืม
มันเหมือนเราได้กำลังใจว่า เฮ้ย มันอีกแค่รอบเดียว
อา
แล้วพอเราไปถึงจุดตรงเนี้ย แม่งก็เลย คือมันเหมือนใจเรารู้ว่ามันจะถึงแล้วแต่วิ่ง
อืม อืม
วิ่งใน track อะ รอบนึงมา สี่ร้อย เมตร
ครับ
คุณต้องวิ่ง ยี่สิบห้า รอบ คิดดูดิ จิตคุณต้องแข็งมาก ผมบอกเลยคนที่วิ่งใน track ได้นี่แม่งแบบสุดจริง
อือฮึ
เพราะมันซ้ำๆ ซ้ำๆ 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 ง่ายๆเลย บางคนนะ เชื่อป่ะไปวิ่งในลู่อะ สายพานอะ
ครับ
วิ่งไม่ได้นะ
ใช่ ผมก็วิ่งไม่ได้
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ห้าโล สิบโล คือทนไม่ได้ละ
ใช่ มันน่าเบื่อ
ใช่
น่าเบื่อ
เนี่ยแหละครับ เราก็คาดหวังไว้สูง เพราะเราต้องการจะวิ่งมาราธอนครั้งเนี้ย มกราเนี่ย ให้ได้ สองชั่วโมง ห้าสิบ ไง เราต้องการเป็น
ครับ
หนึ่งในสิบ ของรายการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ถ้าเราทำได้คือเราติด หนึ่งในสิบ เราก็จะกลายเป็น the best the best คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ละของวงการวิ่ง พอเราวิ่งจบปั๊บเนี่ย ปรากฏว่า คือด้วยความที่เราเป็นคนซ้อมเย็น แล้วโค้ชบอกว่า เออ มาเหอะ มันเป็นการ challenge พอโค้ชพูดแบบนี้เราก็เอาวะ ไปก็ได้วะ ก็ตื่นมาตีสี่ นอนเที่ยงคืนอ่ะ
สี่ ชั่วโมง
ใช่ พยายามจะนอนตั้งแต่ ห้าทุ่มสี่ทุ่ม
ครับ
นอนไม่หลับ เพราะว่ากลไกของร่างกายเรา เราล็อกไว้แล้วไงเที่ยงคืนใช่ป่ะ
ครับ
พอตื่นมาปั๊บ
<clears throat>
เราอัดกาแฟก่อนเลย อัดกาแฟเสร็จปั๊บ เราก็อัดเจลที่มีคาเฟอีนเข้าไปอีก คราวนี้ใจก็เต้นละ ตึกตัก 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 พอไปวิ่งเนี่ย เออ มันก็แบบง่วงๆอ่ะ มันยังไม่ตื่นอ่ะ สี่กิโล ปรากฏว่า โห แม่งไม่มาว่ะ
ไม่มา
คือแรงไม่มา คือมันจะระบบมันจะเพี้ยนเพี้ยน มันคือเวลานอนของเราอ่ะ
อืม
เราตื่น สิบโมงอ่ะ แล้วเชื่อไหมว่าสมองอ่ะ มันจะหาข้ออ้างแบบทุกอย่างเลยนะ
ครับ
automatic เลย ตัดสินใจแล้ว สมองนะมันสั่งการให้หยุดเลย แล้วบอกโค้ชว่าอะไรไหม เดี๋ยวขอโค้ชอ่ะ ไปวิ่งตอนเย็น <laughs> เออ แล้วก็เราก็จะมีข้ออ้างอ่ะ
อืม
จุกบ้าง เจ็บขาบ้าง อะไรเงี้ย
อืม มันเหมือนพี่โบ้อาจจะอยู่นอก comfort zone ใช่ไหมครับ ปกติวิ่งเย็นด้วย
ใช่
แล้วก็จริง ๆ เวลาที่วิ่งตอนนี้คือเวลานอน
ใช่ คือถ้าวิ่งเย็นน่ะบอกเลยว่าจบเวลาดีกว่านี้แน่นอน
เออ อืม
ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าล่าสุดเนี่ยที่ผมโพสต์เนาะ มีคนบอกว่าอยากได้สมองผม
อยากได้สมองเออ
ที่ผมโพสต์เป็นรูปอ่ะ เออ แล้วผมบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะนะครับ
<clears throat>
สมองของทุกคนอ่ะเหมือนกันหมด สมองผมอ่ะก็ยอมแพ้ตลอดเวลาเหมือนที่คุณยอมแพ้แหละ แต่บังเอิญคุณอ่ะไปเชื่อสมองไง จำได้ไหมที่ผมแชร์เรื่องกฎ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ วิ่งทำธุรกิจ สมมติคุณทำคอนเทนต์แล้วกัน
อืมครับ
คุณอยากทำธุรกิจคุณทำคอนเทนต์ แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยมากเลย สมองคุณเนี่ยอยากจะยอมแพ้ คุณโพสต์กี่คลิปมันก็ไม่ปังอ่ะนะครับ หรือคุณเทรดก็แพ้อีกแล้ว แพ้อีกแล้ว สมองคุณอ่ะจะหลั่งสารเคมีบางอย่าง เพื่อจะมาสั่งการให้คุณอ่ะรู้สึกไม่ดีกับสิ่งสิ่งนั้น
<clears throat> ครับ
มันจะมาจากทางความรู้สึก ให้เรารู้สึกว่าไม่อยากทำสิ่งนั้นน่ะ แต่สำคัญคืออะไรไหม เราต้องมีสติ
อืม
ถ้าเรามีสติแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ของผมอ่ะเคยได้ยินไหมเขาบอกว่ามึงใจเปล่า มึงใจคืออะไร สมองมึงอ่ะยอมแพ้แล้ว แต่ใจมึงยอมแพ้หรือเปล่า พอเรามีสติปั๊บ มันจะมีเสียงที่อยู่ในใจเราไม่ใช่อยู่ในสมองเรา สมองเรามันจะเป็น little voice ที่บอกว่ามึงยอมแพ้เถอะ หาข้ออ้างมาให้เราเตรียมพร้อมให้เราไปอ้างกับโค้ชเสร็จสับเลยใช่ไหม
ครับ อืม
แต่มันจะมีใจที่แบบว่ากูไม่ยอมแพ้
อืม
มันจะเป็นอีกเสียงหนึ่ง กูไม่ยอมแพ้ ถ้ากูยอมแพ้เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้อ่ะ
ครับ
เออ มันไม่ได้อะ
<clears throat>
แล้วเราจะไปวิ่ง มาราธอนเราประกาศให้ทุกคนได้รู้แล้วอะเราอยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเทรดทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังต่อสู้กับตัวเอง เพื่อไต่เต้าขึ้นไปเป็น The Best สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงการการเทรดทองใช่ไหม เช่นเดียวกันวันนี้ผมก็ไต่เต้าเพื่อจะเป็น The Best ในวงการวิ่งเหมือนกัน เช่นเดียวกับทุกคนเลย
ครับ
ผมบอกเลยว่าหนักเหมือนกันทั้งคู่ แต่แค่หนักคนละแบบเห็นด้วยไหม
จริงครับ
ผมอยากเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำอะไรอ่ะเราตั้งใจเราทำได้เว้ยสองปีที่แล้วผมประกาศให้ทุกคนพร้อมกันนะได้ฟังเลยว่าผมไม่เคยวิ่งนะมาราธอนอ่ะไม่รู้ด้วยว่าเขาวิ่งกัน สี่จุดสอง แต่ผมจะวิ่งจบมาราธอนให้ทุกคนได้เห็นแล้วตอนเนี้ยเราก็ก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมเนาะ
ครับ
ตลอดระยะเวลาสองปีไม่น่าเชื่อเงยหน้าขึ้นมาปั๊บเอ้ากูจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงการแล้วเหรอวะสองปีนะครับ
อืม ครับ ไวมาก
รู้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยข้างในอ่ะมันแบบมันลวนมากๆมันจะยอมแพ้ละเออแต่เรากัดฟันแบบเอาวะแม่งยังไงกูไม่ตายหรอกกูซ้อมมาขนาดนี้แล้วเออวิ่งเนี่ยอ้วกออกมาด้วยนะอ้วกออกมาระหว่างวิ่งนะอ้วกแล้วก็วิ่งไปด้วยนะโอ้โหแบบวิ่งแล้วก็จุกเลยนะนึกออกไหมครับร่างกายมันพยายามมันเหมือนมันพยายามสับสวิตช์เราอ่ะมันจะเตะปลั๊กเราอ่ะให้เราหยุดเดี๋ยวนี้ถ้ามึงไม่หยุดนะมึงตายแต่เราไม่ยอมไงก็กัดฟันสู้มาจนจบ
<clears throat> ครับ